สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันพุธ ที่ 4 ตุลาคมนะครับ วันนี้รายการ Hua Seng Heng Morning News เนี่ยก็พอดีพี่เก๋ศิริลักษณ์ติดภารกิจนะครับ ก็เลยเป็นผม มาพูดคุยกับคณะลงทุนแทนนะครับ สำหรับราคาทองช่วงนี้ก็ ถอนหายใจเลยนะครับ ก็ปรับตัวลงมา หลายวันปรับตัวลงมาเยอะทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มีหลายท่านเนี่ยก็มีคำถามว่าเฮ้ย เอายังไงต่อมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ที่เคยคุยกันนั่นแหละครับว่าเวลาเจอกันที่ฮั่วเซ่งเฮงเจอกันที่เยาวราชเนี่ยพอมาเรียกว่าอาจารย์เนี่ย ด้วยความที่ว่าบ้ายอเนี่ยก็เลยถือโอกาสแย่งชิงพี่เก๋มาคุยกับทุกท่านบ้างนะครับ จริงๆไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้เรียกชื่อก็ได้จะเรียกไอ้ก็ได้ไม่โกรธกันนะครับ หลายท่านเนี่ยถามว่าทองมันลงแบบนี้จะเอายังไงจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ ผมก็คงต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันนี้ มีสไลด์มาให้ดู คือถ้าหากว่าดูจากสถิติก่อน ดูจากสถิติอันเนี้ยได้มาจาก น้องพลอยท่านหนึ่งนะฮะน้องปูแล้วก็พี่เก๋ท่านช่วยทำแล้วก็มีไอเดียจากผู้บริหารด้วยแหละผู้บริหารท่านบอกว่าให้ดูซิว่าสถิติถ้าสติอะผมถ้าสถิติของราคาทองเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งจริงๆเนี่ยการลงทุนในทองคำเนี่ยก็ ซื้อถูกขายแพงอ่ะถ้าหากไปเล่นเก็งกำไรเนี่ยมันก็ต้องดู เป็นวันๆไปถูกไหมดูเป็นเทคนิคดูจากประเด็นข่าวไปแต่ว่าถ้าหากว่าจะ ซื้อขายเป็นจังหวะเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ต้องซื้อขายบ่อยก็ได้นะอันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็กังวลว่าเกิดแนะนำอย่างนี้เดี๋ยวพี่ๆ marketing เดี๋ยวผู้บริหารจะว่าไหมปรากฏผู้บริหารบอกว่าไม่เป็นไรเลยอยากให้นักลงทุนแบบ สามารถบริหารต้นทุนได้ในต้นทุนที่ดีนะครับก็เลยไปได้สถิติตัวนี้ออกมาก็บอกว่า ทองเดือนที่ลงเยอะที่สุดเนี่ย ดูเนี่ยฮะเดือน กันยายน เป็นเดือนที่ทองปรับตัวลงเยอะที่สุดโดยเฉลี่ยก็ประมาณใกล้ๆ 3% เฉลี่ย 10 ปีนะประมาณ 3% กันยายนปีนี้ก็เข้าใจว่าเกินนะ ลงมาเยอะเหมือนกันทองในประเทศเนี่ยจะยังเป็นบวกเพราะว่าได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทแต่ว่าทองต่างประเทศทองสปอตเนี่ยก็ปรับตัวลงมาเยอะกว่านะครับก็ติดลบไปยังไม่ติดลบ ใกล้ๆกับ ปีที่แล้วอ่ะแทบจะเรียกว่าไม่ได้ให้ผลตอบแทนเลยทองในปีนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเดือนตุลาก็จะนิ่งๆ เดือนพฤศจิกาก็จะยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อใช่ไหมแต่เนี่ยต้องดูจุดเขียวเนี่ย เขียวตอนเดือนธันวาประมาณสักใกล้ๆ 2% แล้วก็มกราเนี่ยประมาณใกล้ๆสัก 3.5% คอทองคำอย่างพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วถูกไหมว่า ช่วงต้นปีมีอะไร ตรุษจีน ตรุษจีนจะเป็นช่วงซึ่ง มีความต้องการซื้อทองเข้ามาเยอะแต่ว่าคนที่จะเก็งกำไรก่อนเนี่ยเขาก็จะซื้อตั้งแต่ปลายปีแล้วแหละ ก็เป็นสถิติซึ่งอาจจะสรุปได้ว่าถ้าหากว่าจะซื้อทองคำเดือนไหนดีที่สุดก็นี่แหละครับเดือน9เดือน10เดือน11แถวๆนี้ เป็นโอกาสที่จะซื้อแต่ถ้าท่านเก็งกำไรระยะสั้นเดือน9ลงมาเยอะเห็นต้นเดือน10ก็ยังลงอีกอาจจะซื้อนะครับแล้วก็พอไปใกล้ๆปลายเดือนอาจจะต้องทำกำไรไปซะก่อนแล้วก็เดือน11จะซื้อใหม่ก็ได้อันนี้ถ้าเกิดเล่นเก็งกำไรเป็นรอบๆไป แต่ว่าถ้าหากว่าท่านคิดว่า ไม่อยากจะมาติดตามอะไรมากพอมาเยาวราชก็เจอแต่หน้านักวิเคราะห์ ใช่ไหมท่านก็บอกว่าอาจจะซื้อแล้วก็ไปรอขายต้นปีเลยก็ได้อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเราต้องไม่ลืมนะปีหน้า ปีมังกร ปีมังกรแล้วคนจีนเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปีมังกรกับคนจีนเนี่ยมันไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้จริงๆอ่ะ เศรษฐกิจเขาจะต้องฟื้นเพราะมันปีที่ดีถูกไหมถ้าหากว่าท่านที่เทรดในตลาดหุ้นเนี่ย จริงๆว่าเองเราก็มี future ของ SET 50 Index Future แล้วก็มี Single Stock ด้วยใช่ไหมถ้าหากว่าท่านที่เป็นนักลงทุนที่เทรด future เนี่ยก็จะทราบ marketing ของเราก็อาจจะเคยนำเรียนท่านว่าเราก็มี future ของหุ้นเนี่ยเคยได้ยินนะที่เขาบอกว่ารัฐบาลจีนอาจจะส่งเสริมให้คนจีนเนี่ยมีลูกมากขึ้นเพราะว่าพอโควิดเนี่ย คนเกิด น้อยกว่าคนจากโลกนี้ไปเขาก็เลยบอกว่าต้องการให้คนมีลูกมากขึ้นแล้วคนจีนมีลูกปีไหนอ่ะมันดีที่สุด ก็บอกว่าต้องปีมังกรใช่ไหมเขาอาจจะส่งเสริมให้มาบ้านเรามาทำเด็กหลอดแก้วหุ้นโรงพยาบาลบ้านเราก็อาจจะได้รับประโยชน์ แต่ว่าถ้าจะไม่พึ่งโรงพยาบาลนะ ต้องใช้ฝีมือกันไหม ต้องเริ่มแล้วนะเดี๋ยวปีหน้านี้ก็จะปีมังกรนะเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็ยังคิดว่าเป็นปีที่ เศรษฐกิจจีนน่าจะฟื้นนะฮะน่าจะฟื้นดีกว่าปีนี้แล้วก็เรื่องของความต้องการทองของจีนก็จะกลับมาด้วยเพราะเศรษฐกิจจีนดีเนี่ยราคาความต้องการทองก็จะกลับขึ้นมาด้วยนะครับก็เลยคิดว่าถ้าใช้กลยุทธ์เนี้ยในการ ซื้อในช่วงที่ราคาทองปรับตัวลงมาในช่วงเดือน9เดือน10เนี่ยก็ น่าสนใจแล้วก็ไปขายตอนเดือนมกราคมก็ได้นะครับ ส่วนสาเหตุที่ทองลงมาในช่วงนี้ ผม ก็ยังมองโลกในแง่ดีเป็นมนุษย์โลกสวย เป็นมนุษย์โลกสวยคือยังคิดว่ามันเป็นเรื่องมาจากการที่เราบอกว่าเรา เคยคิดว่าดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยจะเริ่มปรับตัวลงใช่ไหมปีหน้าเนี่ยเดิมเนี่ยเคยคิดกันว่าจะลง4ครั้ง แต่ประชุมธนาคารกลางสหรัฐครั้งหลังก็บอกว่าเขาจะลงแค่2ครั้งเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้คิดว่าดอกเบี้ยอาจจะสูงนานกว่าที่เคยคิดแต่มันไม่ใช่สาระถ้าหากว่าจะลงทุนระยะยาวนะอันนี้คือพยายามจะตอบคำถามลงทุนที่เจอผมเมื่อวันจันทร์อังคารเรียกเป็นอาจารย์นี่แหละบอกแล้วบ้ายอ บ้ายอหาคำตอบมาให้เต็มที่เลยนะครับดูรูปนี้ครับรูปนี้ก็เป็นรูปของวัฏจักรเศรษฐกิจ จริงๆภาพนี้มันก็มีหลายภาพซึ่งเอามาแสดงให้เห็นชัดแต่ผมชอบภาพเนี้ยนะครับ เส้นสีเทาๆเนี่ยคืออัตราเงินเฟ้อหรือว่าจะมองเป็นอัตราดอกเบี้ยก็ได้นะแล้วเส้นสีดำเนี่ยเส้นสีนี้อันนี้คือมองว่าเป็นเศรษฐกิจเป็นภาวะเศรษฐกิจจะเป็นตลาดหุ้นก็ได้นะแล้วแต่จะมองอันนี้ถ้าหากว่าเรามองว่าดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อปรับตัวลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดต่ำสุดเราต้องเริ่มปรับขึ้นไปถูกไหมแล้วก็ลงมาใหม่รอบนึงเศรษฐกิจก็เหมือนกันเป็นเศรษฐกิจตกต่ำถึงจุดต่ำสุดขยายตัวถึงจุดสูงสุดแล้วก็อ่อนตัวลงมา เราจะเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะนำภาวะเศรษฐกิจ คำถาม แอบคุยกับนักลงทุนว่า คุณคิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจอยู่ในช่วงไหนใช่ไหมในช่วงถดถอยเริ่มฟื้นตัวร้อนแรงแล้วก็เริ่มถดถอยอีกครั้งหนึ่ง ให้เวลาเท่าไหร่ดี2 วิ ถ้าจะดูว่าเศรษฐกิจตอนนี้อยู่ตอนไหนนะสำหรับผมนะ ผมจะดูจากเงินเฟ้อจะดูจากดอกเบี้ย เป็นตัวชี้ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงไหนของเศรษฐกิจ เราได้ยินว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่งในปีนี้แต่โดยส่วนตัวผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าไม่ขึ้น เมื่อวันก่อนคุณเจโรมพาเวลจะแถลงใช่ไหมคืนวันจันทร์ต่อวันอังคารท่านก็ไม่ได้พูดอะไรเลยพูดเรื่องสุขภาพแล้วก็บอกว่า เขารู้กันอยู่แล้วแหละ ว่าเฟดคิดอะไร รู้เหรอ เดาใจคุณเนี่ยคุณเจโรมพาเวลเดาใจยากมาก วันหนึ่งคุณพูดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งคุณพูดอีกอย่างหนึ่ง คุณพริ้วไหวดั่งสายลมเลยคุณเจโรมพาวเวลแต่ท่านก็บอกว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเฟดจะคิดอะไรเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เฟดเขาก็บอกว่า ปีหน้าเนี่ยเขาจะลดดอกเบี้ยแค่2ครั้งจากเดิม4ครั้งนั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วถูกไหมนะดอกเบี้ยมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยถ้าจะขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งแล้วปีหน้าอาจจะเริ่มปรับตัวลงก็แสดงว่ามันใกล้จุดสูงสุดแล้วเราเห็นหุ้นในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเส้นสีดำนะถ้าจะดูเป็นตัวแทนหุ้นเนี่ยS&P ดาวโจนส์ NASDAQ ปรับตัวลงมาสักระยะหนึ่งนะแต่ดอกเบี้ยเทรนยังขึ้นตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังปรับตัวขึ้นอยู่นะครับไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะส่วนต่างระหว่างพันธบัตรรัฐบาลกับการทำกำไรตลาดหุ้นนะอันนี้เดี๋ยววันหลังมาใช้พี่เคใช้พี่เสือให้มาเล่าให้ฟังอันนี้ผมไม่ต้องตรงนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ เราเห็นดอกเบี้ยยังมีแนวโน้มจะขึ้นแต่ว่าใกล้จุดสูงสุดตลาดหุ้นเริ่มปรับตัวลงเศรษฐกิจเริ่มมีแนวโน้มชะลอตัวแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่าง3กับ4คือเป็นช่วงเศรษฐกิจร้อนแรงและอาจจะชะลอตัวแต่ในภาพนี้ก็ใช้ว่าเป็น stagflation ภาษานักเศรษฐศาสตร์เขาใช้คำว่าอะไรแล้วภาษาไทยเดี๋ยวผมต้องพูดภาษาอังกฤษมันดูจะ มันก็ดูดีเนาะแต่ว่าดีไม่เข้าใจหรอกไม่ใช่ว่าเป็นเศรษฐกิจชะงักงานก็เป็นว่าเป็นเศรษฐกิจชะลอตัวรูปแบบหนึ่งแล้วกันคือถ้าเกิดดอกเบี้ยเริ่มลงเนี่ยหุ้นมันก็จะลง ทีนี้ถ้าดอกเบี้ยเริ่มปรับตัวลงมาเนี่ยมันแสดงว่า เศรษฐกิจมันมีสัญญาณชะลอตัวอาจจะเป็น recession ก็ได้อาจจะเป็น stagflation ก็ได้แล้วแต่ที่เขาจะมองแต่เอาเป็นว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัว หุ้นผมไม่พูดถึงเพราะวันนี้มาทำหน้าที่แทนพี่เก๋ใช่ไหมก็ต้องพูดถึงเรื่องทองเป็นหลักถามว่าถ้าเศรษฐกิจตกต่ำเศรษฐกิจชะลอตัว ทองมันเป็นยังไง ผมก็นี่แหละผมแล้วอยากเรียกว่าอาจารย์บ้ายอ <laughs> บ้ายอมาก ถ้าไปดูสถิตินะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยถ้าหากว่าดูจากไอ้นี่ผมเอาจาก LBMA นะฮะ ภาพนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐตกต่ำมาแล้ว1ครั้ง2ครั้งไอ้ตรงเงาแรงคือนี่นะนี่ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7และครั้งที่8ปรากฏว่า8ครั้งทองขึ้น6ครั้งลงแค่2ครั้งเท่านั้นเอง อันนี้มันก็เป็นคำตอบว่าถ้าดอกเบี้ยเริ่มลงอ่ะปกติดอกเบี้ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจดีนะถ้าเศรษฐกิจดีดอกเบี้ยจะขึ้นแต่ถ้าหากว่าเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวเนี่ยดอกเบี้ยมันจะต้องปรับตัวลงมาเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นดอกเบี้ยขึ้นทองไม่ได้ลงนะช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเห็นไหมแต่ว่าช่วงที่ดอกเบี้ยปรับตัวลงเนี่ยทองมันจะขึ้นได้ดีกว่าเพราะงั้นถามว่าตอนนี้จะเอายังไงสักครู่ผมบอกว่าเอาสถิติเดือน 9 10 11 เป็นเดือนที่น่าซื้อทองถูกไหมนั้นก็โอเคแล้วแหละทีนี้ถ้าเกิดเรามองว่าปีหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปถ้าหากว่าธนาคารกลางสหรัฐปรับลดดอกเบี้ยลงเนี่ย ทองมันก็จะยังน่าซื้ออันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งผมก็พยายามไปดูไอ้สินทรัพย์อื่นๆเนี่ยอันนี้เอามาจาก มาจาก NBER เป็นหน่วยงานซึ่งเขาพยากรณ์เศรษฐกิจสหรัฐนะถ้าหากท่านที่ทำวิจัยเป็นครูเป็นนักวิจัยเนี่ยจะรู้จักว่าเป็นดีๆอันนี้มันก็จะเป็นราคาทองราคาโลหะเงินแล้วก็ราคาแพลตินัมเนี่ยแล้วเขาก็จะแต่ NBER เนี่ยเขาจะประเมินภาวะเศรษฐกิจนะอันนี้ผมมีข้อมูลถึงปี 2015 นะแต่จริงๆมียาวไปว่ากว่านั้นเนี่ยก็ได้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอีกสักครั้งสองครั้งตอนนี้เขาได้ก็สรุปมาว่า โลหะมีค่าเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมีการปรับตัวลงแล้วก็ขึ้น มีการปรับตัวลงแล้วก็เริ่มขึ้นมีการปรับตัวลงแล้วก็ไซด์เวย์อันนี้คือดูจากตัวแปรเดียวเลยแต่ถ้าหากว่าเขาไปวิจัยต่อเนี่ยเขาไปเทียบเป็นอัตราส่วนเนี่ยระหว่างโลหะเงินระหว่างทองคำเป็นตัวตั้งกับโลหะเงินกับราคาทองเป็นตัวตั้งกับแพลตินัมข้างบนเนี่ยเป็นทองกับ silver กับโลหะเงินนะข้างล่างเนี่ยเป็นทองกับแพลตินัมปรากฏว่าถ้าหากว่าเทียบเป็นอัตราส่วนเนี่ย ช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ย อัตราส่วนเนี่ยขึ้นตลอดเลยนะนี่หมายความว่าตัวบนเนี่ยคือทองคำเป็นตัวตั้งนะทองคำ หารด้วย silver หารด้วยแพลตินัมหรือว่าหารด้วย silver เนี่ยอัตราส่วนเนี่ยจะขึ้นนั่นหมายความว่า ถ้าแพลตินัมไม่ลงทองก็ต้องขึ้น อันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยนะก็คือเป็นสถิติในอดีตที่จะบอกเราว่า ถ้าปีหน้าเนี่ย เศรษฐกิจสหรัฐมีสัญญาณชะลอตัวแล้วเฟด ปรับลดดอกเบี้ยก็จะเป็นสัญญาณดีว่าทองน่าจะยังไปต่อนะครับอันนี้คือมองในภาพรวมเลยแหละว่าทองมันน่าจะยังไปได้แล้วการที่ราคาปรับตัวลงมา แรงๆในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะซื้อเก็งกำไรอาจจะไปขายปลายปีแต่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นนั่นอีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ก็เลยจะตอบท่านลงทุนหลายท่านที่ถามว่าจะทำยังไงดี มันน่าซื้อหรือยังหรือว่าจะถือไหม ผมก็จะตอบอย่างนี้ว่าเทรนด์ดอกเบี้ยเนี่ย อาจจะทรงตัวสูงไปอีกสักระยะหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องลงใช่ไหมมันต้องลงถ้ามันลงทองมันก็จะปรับตัวขึ้นมาได้ ตอนนี้ ไปดูคำตอบเนี่ยพูดมากแล้ว หัวหน้าสั่งว่าอย่าพูดเยอะเขาให้เวลาไม่มาก โอเค อันเนี้ยผมไปดูว่าทองเนี่ยที่มันขึ้นที่มันลงมาตอนนี้มันลงมาจากเรื่องของ ดอลลาร์ที่มันแข็งรูปบนเนี่ยคือราคาทองคำนะอันนี้ท่านผู้ชมเคยอยู่แล้วก็ปรับตัวลงมานี่ผมใช้ภาพรายสัปดาห์นะเพราะถ้าเป็นภาพรายวันบางทีมันอาจจะมี ความเพี้ยนเหมือนผมความเพี้ยนเพี้ยนบ้างเป็นปกติ แต่ว่าถ้าเป็นภาพรายสัปดาห์เนี่ยความน่าเชื่อถือก็จะมากกว่าข้างบนเนี่ยเป็นราคาทอง ไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยอันนี้ท่านเห็นแล้วผมเอาราคาทองหารด้วย dollar index เพราะ dollar index แข็งช่วงนี้ถูกไหม dollar index แข็งขึ้นมาก็ทำให้ราคาทองปรับตัวลงก็จะมาเทียบอัตราส่วนเลยคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเอาไอ้ตัวแพลตินัมอะไรขึ้นมาอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันเนี้ยผมดูจาก dollar index เพื่อจะเทียบดูว่าทองกับดอลลาร์เนี่ยตอนนี้อะไรถูกแล้วก็อะไรแพง ผมก็จะดูตรงนี้นะครับก็มาดูในอดีตก่อนว่าอย่างตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ผมชี้ตรงนี้นะเนี่ยตอนนี้ dollar index ราคาทองหารด้วย dollar index กดว่าราคาทองเนี่ยขึ้นไปสูงกว่าค่าเฉลี่ยถ้าเป็นนักเป็นท่านที่เทรดทางเทคนิคนี่คุณใช้ Bollinger Band หรือว่าอาจจะเป็น Standard เป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ได้แล้วแต่ท่านจะสะดวกกันตอนนี้ราคาทองขึ้นไปทะลุเหนือราคาทองค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับ dollar index เนี่ยขึ้นไปช่วงนี้เห็นไหมทะลุลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าใช้ตัว stochastic เขามาบอกว่าเฮ้ยมันแพงนะมีสัญญาณปรับตัวลงนะมันก็จะเป็นตัวบอกตัวหนึ่งในช่วงต่ำเหมือนกันเนี่ยราคาทองตรงนี้ เมื่อเอามาหารด้วย dollar index แล้วเนี่ยระดับราคา หลุดลงมาต่ำกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือบอกว่าต่ำกว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยราคาทองค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับ เงินดอลลาร์นะก็จะเป็นตัวว่าราคาทองมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้นทั้งหลายทั้งปวงมันมีค่า error แหละมันอาจจะมีผิดมีถูกนะครับแต่ถ้าถามว่าตอนนี้ราคาทองถูกหรือยังเนี่ยผมมาดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยผมใช้เป็นภาพรายสัปดาห์ภาพนี้ผม save มาอันนี้คือใช้ในการตอบคำถามไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าราคาทองเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ประมาณสัก 1,800 ต้นๆเนี่ยเมื่อเทียบกับ dollar index เนี่ย เส้นสีเหลืองตัวล่างนี่มันต่ำกว่า standard ต่ำกว่าอันนี้มันเป็น Bollinger Band ต่ำกว่าด้านล่างนะต่ำกว่ากรอบล่างค่ากลางคือเส้นสีเขียวค่าสูงสุดไม่ควรเกินเส้นสีชมพู ค่าต่ำสุดไม่ควร ต่ำกว่าเส้นสีฟ้า ตอนนี้มันต่ำกว่าเส้นสีฟ้าตอนนี้ dollar index ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ100ไหมประมาณ105ประมาณ105 106ตอนนั้นนะคือถ้ามาหารแล้วอ่ะมันต่ำกว่า18ว่ามันต่ำกว่า17เนี่ยมันต่ำกว่า17เนี่ยแสดงว่าราคาทองค่อนข้างถูกนะครับแล้วไปดูไอ้ตัวเครื่องมือทางเทคนิคก็จะบอกว่ามันราคาถูกหรือว่ามันราคาแพงตอนนี้ตัว stochastic 2นะฮะ2เท่านั้นเองราคานี้ แหมจะบอกไม่ควรเป็นราคาบอกผ่านก็น่าสนใจนะถ้าหากว่ามันปรับขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าราคาเนี่ยมันต่ำแล้วตอนนี้ มันจะต่ำกว่านี้ได้ไหมมีโอกาสเนี่ยท่านดูอย่างตอนนี้ก็ได้เห็นไหมตอนนี้มันต่ำกว่าเส้นล่างแล้วแล้ว stochastic ก็มีสัญญาณซื้อทอง rebound ได้แป๊บนึงสุดท้ายมันก็ลงต่ออยู่ดีนะแต่ว่ามันตัวบอกว่าราคาทองมันต่ำแล้วนะมันต่ำมากแล้วแหละตอนนี้ถ้าหากว่าท่านจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยผมก็เรียนว่าน่าสนใจที่จะเข้าไปซื้อแต่ถ้าหากว่าเทคนิคเนี่ยถ้าจะให้มีสัญญาณซื้อที่ชัดเจนก็คือให้ตัว stochastic สัก 10-15% ก็ได้มีค่าเฉลี่ยของเขาอยู่ที่20นะแต่ผมเอาสัก 10-15% ซื้อก่อนไง เป็นประเภทแบบซื้อก่อนถ้าจะซื้อทองผมมาซื้อเดือนนี้ผมซื้อในมกราคมแล้ว นะครับก็เนี่ยก็ว่าราคาทองมันต่ำแล้วแล้วก็ท่านไม่ได้ดูกราฟตัวนี้ถ้าหากว่าท่านถามพี่ๆ marketing ของเราได้ทั้งทองแท่งทั้ง future นี่แหละว่าให้ดูให้หน่อยสิว่าอัตราส่วนเป็นยังไงหรือว่าท่านอาจจะดูเองก็ได้ราคาทอง 1,800 หารด้วย dollar index ตอนนี้มันสักร้อยประมาณสักร้อยอ่ะมันก็อยู่ในประมาณสัก17แต่ถ้าหากว่า dollar index มันยังขึ้นแล้วราคาทองยังปรับลงแล้วมันต่ำไปมากกว่านี้อัตราส่วนมันยิ่งสูงไปมากกว่านี้เนี่ยแสดงว่าทองน่าจะเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับเลยเรียนว่าถ้าดูจากตรงนี้ราคาทองเป็นราคาค่อนข้างต่ำถ้าหากว่าจะเล่น rebound น่าสนใจนะแต่ถ้าหากว่าดูเทคนิค เป็นเทคนิคประกอบกันไหนๆก็มาแล้ว พูดยาวเดี๋ยวหัวหน้าดูอีก หัวหน้าอะไรไม่รู้ยิ่งอายุเยอะๆยิ่งขี้บ่น แอบนินทาครั้งก่อนเธอไม่อยู่เธอไปต่างประเทศไปเกาหลีไหมผมพูดแทนแต่เกาหลีกลับมาผมก็ตั้งใจว่าหัวหน้าน่าจะหน้าตาดีขึ้น ปรากฏว่าจะไปเกาหลีเหนือไม่ไปเกาหลีใต้ผิดหวังเหมือน มินทานะถ้าดูเทคนิคเนี่ยตอนนี้ถ้าหากว่าจะดูเป็นภาพรายสัปดาห์เนี่ยก็ราคาก็ค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับแนวรับหลักเนี่ยตอนนี้ผมใช้เป็นตัวแอนเป็นส้อมของแอนมิสเตอร์แอนดรูนะก็จะเป็นแนวรับหลักๆเนี่ยใกล้ๆสัก 1,800 เนี่ยพออายุเริ่มเยอะก็ทั้งแว่นทั้งอะไรสารพัดมากันหมดประมาณสัก 1,800 บวกลบอะประมาณ 1,801 ใช่ไหมจนถึง 1,810 บวกลบสัก10 จุดอะ ก็เป็นระดับราคาซึ่งคิดว่าน่าจะมีการ rebound กลับนะฮะอันนี้เป็นการเล่นเทคนิคเนี่ยก็คิดว่าระดับราคานี้ก็ซื้อเล่น rebound กลับได้นะครับแล้วก็คืนนี้ก็คงมาติดตามเรื่องของตัวเลขการจ้างงานสหรัฐแล้วก็วันศุกร์ก็มีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็จะเป็นตัวซึ่ง เฟดให้ความสนใจแต่ผมเชื่อว่าถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ตุลาคมเนี่ย ปลายเดือนนี้ถ้าเกิดก็จะมีการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยก็ อีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมถ้าเกิดขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งก็แปลว่าจบแล้วล่ะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นช่วงซึ่งรอว่าจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เท่านั้นเองเพราะว่าถ้าเกิดทองจะลงเนี่ย ผมคิดว่าลงไม่เยอะนะครับถ้าจะลงเยอะจริงๆก็ต้องไปดูไอ้ตัวพันธบัตรรัฐบาล10 ปี2 ปีของสหรัฐว่าจะเป็นยังไง ซึ่ง ผลตอบแทนค่อนข้างสูงอ่ะ เมื่อผลตอบแทนมันสูงเนี่ยมันก็มีปัญหานะเพราะเราคิดดูสิว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาก็เพิ่งจะ ขอ มีงบประมาณชั่วคราวแล้วเขาก็ต้องกู้เงินนะพอเขาต้องกู้เงินปุ๊บกู้ไงครับเวลาที่จะกู้เงินเนี่ย ถ้าหากว่าเรื่องการเป็นเจ้าหนี้ต้องไปถามหัวหน้าผมแต่ถ้าเป็นลูกหนี้ต้องถามผม การกู้เงินเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะต้องขายพันธบัตรรัฐบาลพอยิ่งขายพันธบัตรรัฐบาลปุ๊บอัตราดอกเบี้ยมันก็ยิ่งสูงอ่ะพอยิ่งสูงปุ๊บมันจะเกิดความกังวลว่าเอ้าแล้วสถาบันการเงินในสหรัฐที่แบบมีปัญหาใช่ไหมเขาถือพันธบัตรรัฐบาลอยู่แล้วผลตอบแทนมันยิ่งสูงขึ้นเขาก็จะแบบ มีผลตอบแทนเป็นลบเหมือนช่วงที่ผ่านมาที่เราเห็นนะอันนี้มันจะเป็น ปัญหาที่จะกลับมาสร้างความกังวลกันนะผมเลยคิดว่าถ้าหากว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐผลตอบแทนจะเร่งตัวขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ย ผมว่าเฟดเขาก็คงจะต้องเริ่มบอกว่าเราว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วนะเขาต้องไม่ให้ดอกเบี้ยขึ้นไปแรงไปมากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยจะเป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องรอติดตามกันแล้วเดี๋ยวพอ กลางเดือน 11ใช่ไหมที่เขาจะมีเรื่องของงบประมาณอาจจะต้องหมดไปอีกเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามเดี๋ยวนั้นหัวหน้าค่อยมาเล่าให้ฟังกันแต่เอาเป็นว่าสรุปตอนนี้คือตอบคำถามนักลงทุนว่า ทองลงมาขนาดนี้น่าซื้อนะครับซื้อได้ rebound หรือไม่ก็อาจจะไปรอขายช่วง ปลายปีนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นต้นปีหน้าเดือน10ปีนี้ดีวารีเดือน11หรือเปล่าเดี๋ยวฝากหัวหน้ามาบอกก็ได้นะดีวารีของจีนเนี่ยไม่ใช่จีนของอินเดียสับสน ดีวารีของอินเดียเนี่ยก็มักทองก็มักจะกระเตื้องขึ้นนะครับทองก็มักจะ rebound ขึ้นมาได้นะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของความต้องการทองจากอินเดียจากจีนถ้ามีกลับเข้ามาทำให้ทองฟื้นโดยสรุปแล้วเนี่ยต้นปีทองมักจะขึ้นแล้วทองมักจะลงช่วงเดือน9เดือน10แถวนี้ก็เป็นโอกาสดีโอกาสครับก็ไปซื้อนะครับก็วันนี้ Morning News ยาวแล้วก็คงมีต้องอ้ออีกนิดนึง อันนี้อยากเล่า ประจมนักวิเคราะห์อยากเล่าเขาให้มีโหวตนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยม ผมไม่เข้าข่ายผมเข้ายึดนักวิเคราะห์หน้าตาดีนักวิเคราะห์ยอดกตัญญูเนี่ยถ้าโหวตนักวิเคราะห์โหวตหัวหน้าผมไปผมเป็นประเภทนักวิเคราะห์หน้าตาดีนักวิเคราะห์ยอดกตัญญูนักวิเคราะห์เรียนนายอันนี้ก็ได้นะคือนี้ตอนนี้เห็นแบบมีอะไรอะที่ว่าเพจปลอมอะเขาเรียกใช่ไหมผมไม่เล่น Facebook ด้วยก็มีเพจปลอมส่งไปเนี่ยผมเนี่ยอยู่ฮั่วเซ่งเฮงเองนะ ก็มีคนมาชวนผมเหมือนกันว่าเนี่ยซื้อทองเหรอฮั่วเซ่งเฮงนะ เขาการันตีผลตอบแทนไม่มีนะครับ ผมบอกเลยนะว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วยิ่งฮั่วเซ่งเฮงอ่ะอยู่ under ถ้าเป็น future นะ under กลต.ถือว่ากลต.เขาจะคุมเข้มมาผู้บริหารของเราคือรักษามาตรฐานเดียวกันหมดอยู่แล้วล่ะอะไรที่เป็นระเบียบอ่ะท่านให้ความสำคัญกับตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น future จะเป็นทองเนี่ยเราไม่มีการรับประกันผลตอบแทนเขาบอกว่าลงทุน1,000ได้ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้คุณถามเฮ้ยที่ไหนอะฮั่วเซ่งเฮง เอาไม่ผมดูรูปนายผมยืนหล่ออยู่เลย ไม่ใช่นะครับถ้าหากว่าบอกว่ารับประกันผลตอบแทนนะอันนั้นนะของปลอมแน่นอน รับประกันของปลอมถ้าหากว่าท่านคิดว่าอันไหนเพจจริงเนี่ยท่านก็ดูนี้ก็ได้เนี่ยโทรมาสอบถามก็ได้ 021122222 ใช่ไหม HSHsocial อะไรก็ได้เป็น Facebook H Hotel S Sierra H Hotel อีกตัวหนึ่ง H Social คุณไม่ก็ www.huasengheng.com นะครับก็ดูให้ดีก่อนนะครับเพราะว่า มิจฉาชีพเยอะมากช่วงนี้นะครับก็ด้วยความรักแล้วก็เป็นห่วง แล้วก็ ต้องการให้ท่านลงทุนอย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหัวหน้าเผลอเมื่อไหร่ เราเจอกันสวัสดีครับ